แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้กำลังเตรียมที่จะปลูกบ้านจะซื้อบ้านเนี่ยเรื่องสำคัญเลยของการที่จะปลูกบ้านเราก็ต้องเริ่มที่การมองหาที่ดินก่อนใช่ไหมคะวันนี้ค่ะอาจารย์คฑาชินบัญชรมีเคล็ดลับนะคะในการที่เราจะเลือกที่ดินแบบไหนจะเลี่ยงที่ดินแบบไหนก่อนที่เราจะนำมาปลูกมาฝากกันในเรื่องบ้านน่าอยู่ค่ะ
ครับ อืม อืม
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ การเลือกทำเลสร้างบ้านรูปทรงของที่ดินหรือว่าลักษณะสภาพแวดล้อมรอบบ้านส่งผลอย่างไรไปถามอาจารย์คฑากันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีน้องโอครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ การเลือกที่ดินนี้สำคัญมาก อันแรกก่อนเลย ภูมิหลังของที่ดินเนี่ยจำเป็นจะต้องดูก่อน บางครั้งเคยได้ยินไหม เป็นสุสานหรือเปล่า
เคยได้ยินค่ะ
หรือว่าเป็นสถานที่ต้องห้ามอะไรหรือเปล่า เป็นคุกเก่าไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นที่ที่แรง ตามหลักของฮวงจุ้ยก็จะส่งผลคือพลังลบ ถ้าเกิดเราทำไม่ถูก สอง ดูลักษณะของบริเวณโดยรอบว่าใกล้ชายน้ำมากไปไหม หรือว่าลักษณะของแม่น้ำโค้งเข้าโค้งออก หรือว่าดินที่ตลิ่งของแม่น้ำมีพังทลายไหม น้ำนั้นสวยงามไหม น้ำดำ น้ำขาว น้ำสะอาด น้ำเน่าหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ส่งผลกับฮวงจุ้ยนะครับ ลักษณะที่ดินที่ดีควรจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมคางหมูในรูปแบบที่ด้านหน้าถนนแคบ ด้านในถนนกว้าง
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าที่ถุงเงิน
ค่ะ
เก็บทรัพย์นะอันนี้เหมาะสำหรับทำบ้าน ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบข้างหน้ากว้างหลังแคบล่ะคะอาจารย์
ค่ะ
อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่ควรที่จะทำบ้าน
อืม
แต่เหมาะที่จะทำเป็นธุรกิจหรือร้านค้าเพราะหน้ากว้าง
อืม
สอง เงินที่ได้ที่เยอะๆ ให้นำไปต่อยอดธุรกิจอย่างอื่น อย่าเก็บเงินไว้เพราะจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย เพราะเป็นที่ถังขยะไม่เหลือเก็บ
อ๋อ
แต่ที่ดินที่ต้องห้ามเลยคือที่ดินที่เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยเฉพาะที่ดินชายธง
ค่ะ
แหลมๆแบบนี้เป็นที่ดินธาตุไฟ
ค่ะ
ที่ดินที่มีรูปลักษณะที่ไม่เป็นรูปร่าง และก็ที่ดินที่เป็นรูปวงรี
อืม
พวกนี้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง
จะส่งผลยังไงคะ
จริงๆแล้วถ้าทำบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็วางเลเยอท์ยากแล้วล่ะ อันที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ที่สำคัญช่วงที่ดินที่เป็นแหลมสามมุมเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกโดนบีบ
อืม
เราก็ควรหลีกเลี่ยง สี่ สภาพแวดล้อมต้องห้าม หน้าประตูของเราตรงข้ามถนนเราเป็นอะไร เป็นโรงพยาบาลใหญ่ไหม
อืม
เป็นสถานที่ราชการ มีจั่วใหญ่หรือเปล่า มีสะพานข้ามไหม
ค่ะ
หรือแถวนั้นเนี่ยเป็นที่รกร้าง หรือเป็นชุมชนแออัดหรือเปล่า เราก็ต้องดูให้เหมาะสม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ อย่างเช่นหน้าโรงพยาบาลใหญ่จริงๆก็กลับดี แต่ไม่เหมาะกับการ
อยู่บ้านเป็นบ้าน
เป็นที่อาศัย
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับของการเลือกที่ดินก่อนที่จะสร้างบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพิ่มทางเลือกในการออมเงินให้กับลูกค้าคนสำคัญกับเงินฝากออมทรัพย์เพิ่มทรัพย์รับดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพร้อมทั้งได้รับการยกเว้นภาษีเฉพาะบุคคลธรรมดาเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเปิดบัญชีได้หนึ่งบัญชีต่อหนึ่งท่านรับเปิดบัญชีและรับฝากเพิ่มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นโดยลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่รับฝากเพิ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพิ่มเพื่อน จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆของธอส.